เรื่องทั้งหมดที่ เรา แสดงให้เธอได้ฟังนะ เราว่ามันเป็นประโยชน์ กับการปฏิบัติ เพื่อเราเอาออกจากสิ่งที่เราปฏิบัติ เราไม่ได้เป็น ผู้อ่านตำรา หรือว่าศึกษาจากตำรับตำรามาแต่เราปฏิบัติมาตั้งแต่บวช เราไม่ได้สนใจในการศึกษาในในเรื่องของวิชาการหรือแม้แต่ตำรับตำรา จะอ่านก็เฉพาะฟังก็เฉพาะในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนเรื่องการปฏิบัติอย่างเดียว อย่างนั้น นั้นการปฏิบัติก็คือว่า เราไม่เราไม่มองเรื่องอื่น เวลานี้เรามีเวลาเหลือน้อย เราไม่สงสัยเวลาเราไม่มาก ความตายแค่ปลายจมูก เราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ ผลของจิตของเราเราก็ยังไม่ถึงที่เราต้องการสมัยก่อนนะ แรกๆเรายังไม่เรายังไม่รู้สึกว่าเราได้อะไรเป็นที่พึ่ง ตอนนี้เราเพียงแต่ต้องพึ่งตำรา พึ่งข้อวัดปฏิบัติแต่มันยังพึ่งใจตัวเองไม่ได้ เพราะผลมันยังไม่ถึงที่ใจเรา ในระหว่างที่เราต้องพึ่งตำราเราก็ต้องเกาะความรู้ของครูบาอาจารย์ไว้ให้แน่น คิดเองไม่ได้เธอจะคิดของเธอเอง ไม่ได้เธอจะต้องคิดว่าเราผิดเราต้องไปดูตำรา ฟัง ย้อนไปฟังเรากำลังทำนี้ถูกหรือเปล่าต้องย้อนไปฟัง วิมังสามันต้องมี ถ้าอิทธิบาทนะ สี่มันจะต้องครบถ้วนมันก็ต้องมีการไข้ควรพิจารณาเป็นวิมังสาไว้ ต้องดึงกลับไปหาครูบาอาจารย์ อ๋อครูบาอาจารย์สอนงี้ว่าเอ๊ะทำไมเราอ่านพลาดไป ทำไมเราฟังไม่ครบวะมาฟังอีกทีเออทำไมเอามีนี่วะตรงนี้ อย่างเงี้ย คือเนี่ยเรามีสิ่งที่ดีที่สุดคือครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้เป็นสอนเราอย่างตำรา ครูบาอาจารย์ท่านสอนเราอย่างหลวงพ่อท่านก็สอนมาจากการปฏิบัติ ท่านพบของจริงของท่านแล้วท่านถึงที่สุดในความรู้ยิ่งแล้วนั้นคำพูดของท่านทุกคำย่อมไม่ผิด ไม่ผิดไปจากที่พระพุทธเจ้าตรัสแน่นอน เราก็ไม่สงสัยในเรียกว่าเราไม่สงสัยในพระธรรมคำสั่งสอน ในพระรัตนะนะหนึ่งในนั้นพระรัตนะก็คือพระธรรมคำสอน ถ้าเธอไม่สงสัยในพระธรรมคำสั่งสอนเธอก็ต้องยึดถือว่าคำสอนเมื่อเธอได้ฟังจากปากของผู้ที่พ้นแล้ว ถึงแล้วปฏิบัติเองด้วย แล้วก็พ้นเองด้วย เข้าถึงความรู้จริงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วโดยไม่สงสัยเองด้วย เราจะมาสงสัยเรื่องอะไรที่ท่านมาสอนเราทำไม เราก็ไม่ต้องสงสัยทีนี้ว่าเวลาเราลงมือปฏิบัติเราก็ต้องยึดถือสิ่งที่เรายึดว่าพระธรรมที่ได้จากผู้รู้แจ้งเห็นจริงเนี่ย เอามาเลยเอามาใช้ เอามาไข้ครวญ เอามาทบทวนในระหว่างที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ว่าในศีลก็ดีในทานก็ดีในการปฏิบัติในการพิจารณาเพื่อละกิเลสตัณหาของเราก็ดีมันอยู่ในนั้นหมดแหละ ไม่มีทางหลุดไปไหนเลย นี่เวลาเราทำไปทำไปเนี่ย บางทีอาจจะตึงเกินไปเดี๋ยวก็เจอครูบาอาจารย์สอนว่าเธออย่าตึงเกินไปนะอย่าอยากเกินไปอย่าตั้งใจเกินไปนะไอ้อย่างนี้เป็นต้นเอาเราก็เจอคำพูดอย่างนี้เอาเราก็ต้องทบทวนว่าเอ๊ะเราตึงตรงไหนวะ เราเพียรนี่หว่ามันตึงตรงไหนวะเราก็ต้องคิดนะอ๋อนี่เราทำที่เราตึงเกินไปเพราะเราไม่มองความจริงบ้างนี่หว่า มัวแต่มองความคิดที่เราคิดว่าทำอย่างนี้ต้องได้ต้องได้ต้องได้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้อย่างที่เราคิดนะโว้ย เอออย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะเอามันมีนี่ เราก็จะไปเจอคำเตือนของครูบาอาจารย์ว่าเออเวลาเราทำอะไรมากเกินไปจริงจังมากเกินไปตั้งจ้าตั้งท่ามากเกินไปเออเราไปฝืนความเป็นกฎของธรรมดาบ้างไหม ตัวอย่างก็ฉันก็เคยเล่าตัวอย่างให้ฉันให้เธอฟังกันบ่อยครั้งไป ใช่ไหมล่ะ มันมีอยู่ในนั้นนั่นแหละ ความรู้ใดๆที่เธอได้ฟังมาเราว่ามันมันพอแล้ว เพียงแต่ว่าเธอไม่ค่อยฉลาด หนึ่งคือไม่ฉลาดด้วย สองคือทำอะไรก็ ไม่รู้จักคิด รู้จักพิจารณาบ้าง อ่อนเรื่องการทบทวนพิจารณา อีกอย่างกำลังใจของเธอจะใช้ในลงมือการปฏิบัติเธอก็ยังไม่แน่วแน่วแน่เหมือนอย่างที่พระเทศมาตอนสักครู่นี้แหละ เธอยังหมกมุ่นเนี่ยจะเอาทางนั้นไอ้ทางนี้กูก็จะไปไอ้ทางนั้นกูก็จะเอาอย่างเนี้ยมันก็ไม่มีกำลังทุ่มเทไปทางใดทางหนึ่งนะสิ แต่เมื่อเธอเลิกทางเดินที่จะเดินไปตามทางที่เธอต้องการพ้นทุกข์มันก็เราก็ไม่ต้องกังวลกับทางอื่นแล้วงั้นใจจดใจจ่อมันมีไหมล่ะ อ้าวจิตจดจ่อมันมีก็อยู่ในอิทธิบาทสี่นั่นแหละ เมื่อจิตจดจ่อมันมีวิมังสามันมีขยันมันมีพอใจมันมีเดี๋ยวมันก็ต้องสำเร็จ เรามีอิทธิบาทสี่ครบถ้วนเนี่ยมันต้องสำเร็จแน่นอนใช่ไหมล่ะอ่า มันไม่ยากเกินไปนะทุกคน แต่ที่เรามานั่ง เป็นสมาคมกันอย่างนี้ก็เพื่ออะไรก็เพื่อช่วยกัน ชีวิตที่เราเกิดมามันมีเรื่องเยอะแยะ โลกข้างนอกมันมีแต่ความวุ่นวาย มันมีเรื่องบีบคั้นจิตใจมันไม่มีที่สงบพักใจ เราก็มาประชุมอยู่ด้วยกันก็เรียกว่าเราพักใจกันอ้าวมีเจอพี่เจอน้องเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตร แนะนำในการปฏิบัติได้ ร่วมใจกันทำความดีด้วยกันได้สวดมนต์ด้วยกันถึงเวลาแล้วก็ถวายทานสงเคราะห์พระในพระศาสนาด้วยกัน ถูกไหมล่ะเอาได้มาเธอก็ไปสงเคราะห์พระในพระศาสนาที่โน่นที่นี่วัดนั้นวัดนี้ก็ไปเงินทองบาทสตางค์ของเธอก็ไปสงเคราะห์ คนทั้งหลายให้เขาได้มีโอกาสถึงพระพุทธเจ้าบ้างเราไปสร้างพระบ้าง ไปซ่อมแซมพระอุโบสถบ้างสร้างบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาประชุมช่วยกันทำเราไม่ได้ทำคนเดียว ใครมาก็ได้บาทสลึงเอาไม่มีก็โมทนาก็ได้ก็ยินดีทุกคน ขอให้เราพอใจในความดีด้วยกันก็เพียงพอแล้ว ก็เรื่องที่คุยให้ฟังก็คือว่า ในความจริงฉันก็คิดของฉันอย่างนั้น แต่การอนุเคราะห์สัตว์โลกมันก็อีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกให้โอกาสกัน เราไม่ได้อะไรเราอย่างเราก็ยังถือว่าตัวใครตัวมันเหมือนกัน ต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้จริงไหมล่ะ เพียงแต่ว่า เราให้โอกาสกันยังไงล่ะ เราเคย ช่วยกันมาเธอเคยช่วยฉันมา ฉันเคยช่วยเธอมาก็ตอบแทนความดีซึ่งกันและกัน เธอเคยให้อาหารฉันกินฉันก็ให้อาหารเธอกินบ้าง เธอเคยให้ที่อยู่ฉันฉันให้ที่อยู่เธอบ้างเธอเคยให้ที่ พักผ่อนจิตใจของฉันฉันให้ที่อยู่ให้ที่พักผ่อนจิตใจเธอบ้าง แต่ฉันมีสิ่งที่ดีกว่าที่เธอมีก็ตรงที่เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแจกแจงให้กับฉันไว้ดีแล้ว ฉันก็มอบให้เป็นสมบัติของเธอไปบ้างเผื่อว่าเธออยากจะเอาสิ่งนี้เป็นทางเดินของเธอบ้างก็เอาไปแต่เธอไม่อยากได้ฉันก็ไม่ได้อะไรหรอก ฉันยินดีจะให้ในสิ่งที่ฉันมีเท่านั้นแหละแต่ว่าเธอจะฟังแล้วชอบใจหรือไม่ชอบใจเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ตามใจเธอ อันนี้เราไม่ได้เคยยึดถือเรื่องนี้มาเป็นอารมณ์ เพียงแต่ว่า เรา เจอกัน ในโลกใบนี้ในช่วงเวลาที่ มันมีโอกาสที่ช่วยกันได้ เมื่อบุญมันมาถึงเธอมา เธอยินดีที่จะทำความดีเอาเธอมีบุญ เธอมีโอกาส เราอยู่ในจุดที่เราทำแต่สิ่งที่เป็นบุญ เราไม่ได้ไปทำความชั่ว เรามีแต่สิ่งที่อนุเคราะห์ทุกคนให้มีโอกาสได้ถึงความดีของพระรัตนตรัยเอาเธอก็ชอบอยากจะถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เพราะเธอยังมีกำลังใจอ่อนเอากำลังใจของเธอยังอ่อนไปถ้าทำคนเดียวก็คงจะไม่สำเร็จเอาเราก็มาช่วยกันประคับประคองใจกันไป จากคนที่ไม่เคยทำทำใจมีเมตตาต่อใครเลยเคยจะอยู่คนเดียวสนใจแต่เรื่องของตัวคนเดียวทำอะไรก็ไม่สนใจคนอื่นเอาแต่เรื่องของเราคนเดียว ตัวใครตัวมันมึงทำก็เรื่องของมึงกูทำก็เรื่องของกูอย่างนี้เป็นต้นเอาค่อยๆปรับมาเริ่มเริ่มที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างช่วยเหลือคนอื่นบ้างเมตตาคนอื่นบ้างเกื้อกูลคนอื่นเขาบ้างเอาเธอก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของจิตใจเธอบ้าง เหมือนเราไม่ได้อยู่เมื่อเราไม่ต้องการอยู่คนเดียวแต่ในความเป็นคนเดียวคือว่า เราก็เอกเทศอยู่แล้วความเป็นเราคนเดียว แต่เวลาเราอยู่กับ พี่ๆน้องๆคนอื่นที่เขามีทุกข์เราเริ่มเห็นใจเขาไง คนนั้นก็ทุกข์ว่าคนนี้ก็เดือดร้อนว่าคนนั้นก็ต้องการความช่วยเหลือว่าพอเราอยู่กันเป็นเป็นหมู่เป็นคณะเราก็เริ่มที่จะช่วยเหลือกันและกัน อันนี้มันเป็นความดีที่มันสอนใจของเราให้อ่อนโยนลงไปจากคนแข็งกระด้างจากคนไม่เอาใครเลยจากคนไม่ต้องการสนใจใครเลยอยากปฏิบัติก็ปฏิบัติตัวคนเดียวทำคนเดียวเอาคนเดียวอย่างนี้เป็นต้น เอาคนเดียวถ้าคือเข้มแข็งจริงมันก็รอดแต่ถ้าเธอไม่เข้มแข็งจริงๆเธอก็ไม่รอด นั้นที่เรามีสถานที่อย่างนี้ก็คือการอนุเคราะห์ช่วยเหลือกับคนที่เคยเกื้อกูลกันมา เเธอเคยช่วยฉันฉันก็กลับมาช่วยเธอบ้างแล้วเป็นเป็นเรื่องอะไรเป็นหนี้บุญหนี้บาปกันมานะมันก็เป็นเรื่องไปตามกรรมกันไป ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ก็เป็นไปตามกรรมแต่เรื่องที่เราเคย ทำดีทำชั่วกันมาเท่านั้นส่วนถ้าช่วงไหนมันทำดีเธอก็พอใจในความดีที่เราทำร่วมกัน ช่วงไหนเธอเริ่มเห็นเราเป็นศัตรูเธอก็คงจะไม่ยินดีที่จะทำความดีร่วมกับฉันเธอก็ปลีกตัวออกไปก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็มีอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนี้เป็นคือเรื่องของกรรมมันดำเนินของมันไป เราไม่ได้มานั่งยึดถือเรื่องอย่างนี้เป็นสาระ สาระของเราก็คือว่า ช่วยกันได้ก็ช่วยมีโอกาสให้ได้ก็ให้ เท่าที่ลมหายใจเรายังมีอยู่ อะไรที่สงเคราะห์กันได้เราก็สงเคราะห์กันไปเป็นการตอบแทนความดีที่เคยสงเคราะห์กันมา พ่อฉันสอนมาแบบนี้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานท่านก็สงเคราะห์มันเพราะว่ามันสงเคราะห์ท่านมาท่านก็เลี้ยงดูมันทุกอย่างอย่างดี คนที่มามาช่วยการงานเป็นช่างท่านก็ช่วยเพราะเขาเคยช่วยฉันมาก่อนหลวงพ่อเคยพูดอย่างนั้นท่านให้โอกาสก็ทำ ทำการก่อสร้างให้ให้ท่าน เขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดียังไงแต่ท่านก็ตอบแทนคุณของทุกๆคน พ่อฉันสอนมาแบบนี้ ปฏิปทาพ่อฉันเป็นอย่างนี้ฉันก็ต้องทำตามที่พ่อฉันสอนมาเพราะว่ามันเป็นแนวทางที่ถูกแล้ว อันนี้เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ โดยเฉพาะลำพังนิสัยฉันก็ไม่เอาใครอยู่เหมือนกันฉันคงปลีกตัวเข้าป่าไปนานแล้ว แต่เรื่องที่เราต้องอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน มันก็ต้องให้กัน เป็นธรรมดาในเมื่อเราไม่สามารถไปไหนได้ ท่านให้อยู่ก็ต้องอยู่ เอามาอยู่แล้วเราจะไปไม่สนใจคนอื่นได้ที่ไหนล่ะ หมูหมากาไก่แล้วก็สนใจนกหนูก็ต้องสนใจมันสัตว์ทุกตัวที่อยู่นี้ก็ต้องสนใจมันหมด ก็ต้องเลี้ยงดูมันเท่าที่เลี้ยงได้ปลาก็เลี้ยงมันนกก็เลี้ยงมันสัตว์ที่ไหนเข้ามาเราก็เลี้ยงมันทั้งหมดนั่นแหละคนมาเราก็เลี้ยงทุกคน ที่ไม่พอแล้วก็ขยายที่ไปห้องน้ำไม่พอขยายห้องน้ำไปที่ไหนไม่สะดวกก็ทำให้สะดวกขึ้นมากินกันไม่อร่อยอร่อยก็ทำกันไปกินกันไปหากันไปที่ไหนเป็นทาง เกิดบุญเกิดกุศลแล้วก็ไปทำที่นู่นที่นี่กันไป ชื่นขึ้นชื่อว่าพระในพระศาสนาก็ก็เป็นกันแบบนี้ ไอ้ที่จะมาเห็นแก่ลาภสักการะจะเอาไปเพื่ออะไร เราบวชมาก็เพื่อสิ้นทุกข์ดับสิ้นเชื้อของเราอย่างเดียวอย่างอื่นเราไม่ต้องปรารถนานี่ แต่กิจของเรายังไม่จบไม่สิ้นเรามาสงเคราะห์แบบนี้เราก็ตาย ตายแน่ๆตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดแล้วมาสงเคราะห์คนอื่นคนอื่นก็ไม่รอดเพราะเราไม่รอดคนอื่นจะรอดตรงไหนล่ะ จริงไหมล่ะ เรายังไม่สบายใจแล้วจะทำให้คนอื่นเขาสบายใจได้ยังไง เราก็ต้องทำกิจของเรามันจบซะก่อน จบแล้วเราสบายใจแล้วอ๋อสบายใจแล้วใครเขาเดือดร้อนที่ไหนมามาสิมาเถอะ ยังไงเธอไม่ ต้องได้สิ่งที่สบายใจกลับไปแน่นอน เพราะเราไม่มีเรื่องไม่สบายใจออกจากใจฉันนี่ พ่อฉันสอนมาแบบนี้ ฉันฟังมาก็โหฉันเนี่ยฉันจำทุกคำ ท่านบอกว่าพระเอ้ย กิจของเราคือต้องทำกิจของเราให้จบก่อนนะอย่าเพิ่งไปริทำอะไร แต่กิจเราไม่จบอย่าเพิ่งไปริสร้างริทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำแล้ว มันไม่ทำให้เราเป็นสุขนอกจากว่า อิฐหินดินทรายมันก็จะลอยหน้าลอยตามมาให้เราหลับไม่ลง หนี้สินที่จะต้องจ่าย เราก็ต้องคอยหา คนทั้งหลายที่เขาจะมาเราก็ต้องคอย ประคับประคองเขาไว้เพื่อให้เราพอมีทุนทำการก่อสร้างต่อไปใจมัวแต่หมกมุ่นอย่างนี้แล้วปฏิบัติจะมันจะได้อะไร เราก็ไม่ได้ไปถึงไหนเพราะว่ามันเหมือนเธอที่เดินสองขานั่นแหละ แล้วขาข้างหนึ่งเธอก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งข้างหนึ่งเธอก็อยู่อีกเรื่องหนึ่งไอ้ที่จะเดินตามความตั้งใจจะไปนิพพานเธอก็ไม่แน่วแน่ไปซะ มัวแต่กลัวว่าฉันยังบุญน้อยเงินฉันยังไม่พอไอ้เรื่องนั้นฉันยังไม่มีหนี้สินก็ยังเยอะแยะมันภาระอะไรอะไรเธอก็ไปวุ่นวายกับอย่างนั้น แล้วมรรคผลเธอจะได้ตรงไหน เธอได้มรรคผลซะก่อนสิเธอจะทำอะไรก็ได้ แค่ถึงความเป็นพระโสดาบันเธอก็สบายตัวแล้ว ทีนี้เธอจะทำงานทำการทำอะไรก็เธอทำไปเถอะ ค้าขายยังไงเธอก็ทำไปเถอะหาทรัพย์หาสินมากขนาดไหนเธอก็ทำของเธอไปเถอะ อย่างน้อยเธอก็รอดนรกแล้วเธอก็สบายใจถูกไหมล่ะเอามันต้องมีสิ การปฏิบัติอย่างน้อยมรรคผลมันต้องปรากฏกับเราถึงจะไม่จบกิจเป็นพระอรหันต์เลยก็ต้องเป็นตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป มันถึงจะพอ ให้ใจของเรายังมีที่พึ่งยามมีเรื่องกันเราก็ยังมีพระ อิ่มใจ ยังมีธรรมคอยประคองใจเราไว้ไม่ให้ฟุ้งซ่านมากเกินไปถูกไหมล่ะ ไม่ใช่แค่สมาธิ สมาธิคุม ความฟุ้งซ่านของเราได้ไม่สนิทหรอกนะ มันเชื่อแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ฟุ้งเรื่องเดิม วนไปวนมามันก็เอาเรื่องเดิมมาขุดคุยอยู่นั่นแหละ มันไม่เหมือนเราเข้าถึงความเป็นพระอริยสาวกแล้ว นี่พระก็ดีหรือเธอก็ตามทีสิ่งที่เราต้องเดินให้ได้ได้ซะก่อนคือความเป็นพระอริยสก่อน หน้าที่ของเราเอาให้ได้ พระก็ต้องจบกิจให้ได้ อย่างน้อยก็ตั้งแต่พระโสดาบันก็ต้องให้ได้ เธอก็ต้องให้ได้พระโสดาบัน เรื่องอื่นและเรื่องเล็ก มันเรื่องเล็กน้อยมากเลยถ้าพระเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่การก่อสร้างก็เรื่องเล็ก ถึงจะมีความฟุ้งซ่านบ้าง ท่านก็ยังมีมุมสงบของท่านได้ ยังไม่ละโมบโลภมากยังไม่ทำอะไรเกินวินัยพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าสอน ยังไม่ คล้ายๆว่าต้องคอยประหลบ คอย โอบอุ้มศรัทธาของคนเอาไว้ถ้าศรัทธาเขาไม่มีกับเราเราคงสร้างอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้องเที่ยวหาเงินหาศรัทธาหาคนช่วยเหลืออย่างนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นตะเวนเที่ยวไปตะเวนทำไปสร้างนู่นสร้างนี่ดึงศรัทธากลับมาเพื่อจะเงินจะได้ใช้จ่าย และความดีของเธอที่มาบวชบวชเพื่ออะไร บวชไปทำไม บวชเป็นขี้ข้าใจตัวเองคือตัณหา แล้วก็พาลากคนอื่นมาเหนื่อยทุกวี่ทุกวันแล้วเขาก็ไม่ได้มรรคได้ผลเพราะตัวเรามรรคผลก็ยังไม่ได้ นั่นความสำคัญทุกคนนะบอกว่าเธอเดินทางเธอต้องรู้จัก จุดหมายปลายทางที่เธอจะต้องไปเสียก่อนเอาให้ได้ก่อน ตรงนี้เราต้องได้พระก็ต้องได้อริยมรรคอริยผลก่อน มากน้อยถึงไหนก็ช่างขอให้ได้มรรคผลซะก่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอก็ต้องได้มรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่งซะก่อนแล้วค่อยว่าเรื่องรวย เรื่องการงานเรื่องสบายเธอจะหมกมุ่นอย่างนี้ไปเธอสบายใจแล้ว ทำไงก็ได้แล้วไม่ต้องกังวลใจกับชีวิตของเธอแล้วแหละเธอมีที่พึ่งของเธอแล้วใช่ไหมล่ะเอามันก็ง่ายแล้ว นั่นเราเองจริงๆแล้วไม่ได้ มาเกิดใหม่เพื่ออะไรเรา ก็สงเคราะห์กัน คนยังหนีร้อนพึ่งเย็นยังมี ถูกไหมล่ะ เออเรายังพอมีให้เขาได้พอได้ยินได้ฟังสิ่งที่เขาพอเอาเป็นแนวทางเพื่อกำจัดความทุกข์ใจของเขาได้บ้าง หรือว่าเป็นแนวทางที่เขาจะได้มรรคผลไปนิพพานของเขาได้บ้างก็ว่ากันไป เราก็อยู่ของเราอย่างนี้แหละ มีกิจจะไปไหนล่ะอย่างมากก็ไป ที่ที่เราไปส่งช่วยกันทนุบำรุงพระศาสนาด้วยกันก็ไปที่นั่นแหละ ก็มีแค่นั้นที่ไปที่นี่ก็แค่ บำรุงรักษา ทำให้พวกเธอเวลามาก็เดือดร้อนน้อยหน่อย ก็แค่นั้นนะจะให้มันไม่เดือดร้อนเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะก็ต้องเดือดร้อนน้อยหน่อยพยายามมันน้อยที่สุดนะ เท่าที่สามารถ ทำได้นะอย่างเงี้ยเพราะเราของเราก็แค่นี้แหละ เราไม่ได้ปรารถนาขยงขยายอะไรมันเยอะแยะมากมายเอาเท่าที่มีที่ใช้ รวมความแล้วก็ เร่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเธอเป็นสำคัญไม่ใช่อยู่ที่ฉัน ตัวเธอนั่นแหละสำคัญ เธอต้องเลือกเดินให้ตรง กำลังใจได้ใช้ให้มันถูกทาง มันอย่างนี้ อย่ามาเกาะอะไรกับฉันฉันไม่ใช่ที่พึ่งที่เกาะอะไรที่ยึดที่หมายอะไรทั้งหมด ฉันเพียงแต่ ช่วยประคับประคองให้โอกาสกันเมื่อเธอมีโอกาสเธอก็ไขว่คว้าของเธอไปเถอะ ทำให้มากเขาไว้นะ อย่าโมวแต่หมกมุ่นเสียเวลาแต่เราไม่สามารถไปห้ามกิเลสตัณหาของใครได้หรอกนะเธออยากชั่วก็ชั่วไป เราไม่ได้ห้ามเธออยากโง่ก็โง่ของเธอไปอยากช้าก็ตามใจเธอ มันไม่มีใคร ที่จะไปสกัดกั้นสิ่งนี้แต่ละคนได้หรอกนะ มีอยู่ที่ความเข้มแข็งของเธอว่าเธอจะเอาอะไรกับตัวของเธอล่ะ วันคืนล่วงไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอทำอะไรอยู่ จะปล่อยชีวิตของเธอไปแบบไหนล่ะ ในเมื่อความตายมันไปจมูกอะ ลองนึกดูเอาเถอะนะมันเป็นอย่างนั้น อ่านิมนต์ท่านนิน นั่งนี่เถอะ มาเยี่ยมกันเลย อ่า อ่าโมทนาครับหมาตัวเปล่าๆก็ได้ไม่ต้องเอาอะไรมาล็อกให้เลย อ่ายินดียินดีโมทนาทุกคนนะทุกคนที่มากันนะ ยินดีโมทนาทุกคนนะจ๊ะ ห้าโมงกว่าแล้ววันนี้อาจารย์เองหิว พาอาจารย์เองไปเจ๊ะซะก่อน เออเนี่ยลูกศิษย์ไม่ดูอาจารย์แล้วห้าโมงแล้วเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอาจารย์หิวบาปนะวุ้ย เออ ไม่ต้องห่วงกันสบาย อ่า เรื่องเล็กๆนะ อืม อยู่ที่ใหม่เป็นยังไง
เป็นไปตามอัตภาพครับ เพียงแค่เขาทำไปตามสังตามนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องเรา
เออดีแล้ววางใจให้ดีขึ้นแล้ว เรื่องของเขา
เรื่องเขา
เขามีศรัทธาก็เขาก็ทำของเขาไป
ครับ
ดีแล้ว เราอย่าไปเหนื่อยกับเขา เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว พักซะมั่งนะ
ครับ
เออ ไม่งั้นมันจะลากเราไปเลยอาจารย์ผมจะทำไอ้นั่นอาจารย์ผมไม่ทำไอ้นี่มันให้มานิดเดียวนอกนั้นกูทั้งนั้น เออ เองอย่าทำร้ายอาจารย์เองนะ เองอยากสร้างอะไรเองต้องหาไม่ครบนะโว้ยเออ เอาไม่ครบอาจารย์เองก็เหนื่อยคนเดียวสิวะ ใช่ไหมล่ะ ให้พักบ้าง เราจะได้มีมุมสงบของเราบ้าง ใช่ไหมล่ะ ครับ
เป็นหน้าที่หลักครับ
อ่า อ่า ดีดีดีสมณะต้องอย่างนั้น เราทิ้งสิ่งนี้ไม่ได้แต่ทิ้งเหล่านี้แล้วก็บวชเปล่าเสียเวลาเปล่า อุตส่าห์เพียรบวชมาตั้งกี่ปีนะ อืม ไม่ได้อะไรก็เสียใจแย่เลย ใช่ไหมล่ะ ต้องเอาให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
เรามีเป้าหมายชัดเจนครับ เป้าหมายชัดเจนวิธีการเรียบเรียบพร้อมแล้ว เพียงว่าอาศัยในการสงเคราะห์ตัวเองกับสงเคราะห์คนอื่นแค่นั้นเองแต่หน้าที่หลักเรามีเราต้องสงเคราะห์ตัวเองก่อน
อืม
ครับต้องหลบ หลบหลีกให้
ใช่เออหลบให้เป็น ให้เวลาท่านบ้างเป็นสมณะเวลาไหนควรได้ก็ควรได้เวลาไหนท่านจะพักก็ต้องให้ท่านพัก เวลาไหนจะปฏิบัติก็ให้ท่านไปปฏิบัติของท่าน ไม่ใช่เอามันทุกเวลาไม่รู้จักการละเวลาในหลวงพ่อด่ามาเยอะแล้วนะ รบกวนพระในบาปรู้ไหม พระท่านจะฉันก็ควรให้ฉันของท่านอย่างมีความสุขเวลานี้ท่านจะปฏิบัติสมณธรรมก็ปล่อยให้ท่านปฏิบัติสมณธรรม อย่างนี้อันนี้เราต้องคิดเหมือนกันลูกศิษย์ลูกหานะ แต่เราไม่รู้จักกาละเวลาบ้างก็ก็ทำร้ายอาจารย์ตัวเอง ใช่ไหมล่ะ รักษาเอาไว้นะ อาจารย์เองก็จะเป็นที่พึ่งได้คนอีกหลายหลายคนจะได้เป็นที่พึ่งแต่ก็ต้องทำให้อาจารย์เองอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควร ไม่ใช่ลมมาต้มอะไรทุกเรื่องทุกราวใช่ไหมล่ะ ไปฉันเถอะเดี๋ยวเลยเวลา ขอบคุณขอบคุณ วัฒนาบุญทุกอย่างนะ ได้มรรคได้ผลนิพพานชาตินี้ง่ายๆเถอะครับ พอเธอหิวแล้วหรือยังล่ะ หรือว่ากินสามมื้อแล้ว แต่มืดหนึ่งมื้อ ตะวันขึ้นหนึ่งมื้อ แสงสว่างขึ้นอีกหน่อยอีกหนึ่งมื้อ